หมอบไปเลย หมอบไป โอ้ยกล้อ อ๋อไม่เดิน อะไรจ้า เรียบร้อย เรียบร้อย ติดหรือเปล่าแฟนก็ไม่รู้เออรถดับ
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับ
ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนไปขี่รถเล่นก็คือจะพาแฟนเอาโน้ตบุ๊กไปลงโปรแกรมเนาะดังนั้นเว้ยคือเรารับรถมาอีกแล้วนี่ก็คือ เค อาร์ อันนี้ที่หายไปนานนะก็เพราะว่าผมเอาไปเอ่อไปค้นลูกลูกมันติดเออขี่แรงเงินอ่ะนี่นะ เค อาร์ ก็สภาพก็แบบเดิมเนาะใส่มังโคนแล้ว ก็ประมาณนี้ก็ไปกึ่งชกหน้าใหม่เป็นชุดหน้าของโซนิกนะครับมาดูเนี่ย ผมก็จะขี่บักทองนะครับแต่ว่า challenge นี้ก็คือจะให้แฟนขี่ เค อาร์ เป็นครั้งแรกครับมาดูกันว่าแฟนจะขี่ได้ไหมเธอว่าขี่ได้ไหม ไหนลองไปนั่งดิ
ได้ ได้มั้ง
ตัวนี้น้อยอ่ะไอคนตัวนี้น้อยอ่ะเออ อ่ะลองดูไปนั่งแล้ว เมื่อวานก็ให้ขี่นิดหน่อยนะวันนี้ก็จะให้ขี่แบบไป run-in สักหน่อย รถมันต้อง run-in นะคนมันฟิตใหม่เนาะมันยังไม่คงที่ไหนลองหมอบดิ จับอะถ้าขี่อะ เวลาขี่เอาขาขึ้นดิ เออ ประมาณนี้เย้อย่างเงี้ยอะ โอเคงั้นไปชมที่กล้องติดหมวกแล้วกันตัวนี้ผมสั่งใน Shopee นะไม่ต้องถามกันเยอะนะเนี่ยใน Shopee มันเป็นที่เทน้ำมันอะ ใคร แมวก็ร้องอะไรนู่น ไอ้ดอมมี่ เงี้ยว เงี้ยว โอเคเดี๋ยวให้แฟนขี่ดีกว่า เดี๋ยวว่าพี่กล้องติดหมวกไป
ก่อนที่เราจะใช้รถทุกครั้งนะครับแนะนำให้เคลือบเอ่อเคลือบเงาดร๊ากอายนะตัวเนี้ยอืมสนใจก็สั่งได้นะครับเคลือบเงา ใช้ดีมากเนี่ยเห็นไหมรถไม่ต้องล้างทุกคนเคลือบอย่างนี้แหละ โอเค ไปขี่รถเล่นกันสองคันนี้ยังไม่ขี่นะเดี๋ยวเร็วๆนี้ถ้าใครอยากให้ขี่ก็ช่วยคอมเมนต์นะวันนี้จะขี่บักทองเผือก แล้วก็เคอาร์ไป นำหน้าเลยหัวหน้า เอาไว้นี่ โอเค มาดูกันว่าแฟนจะขี่ได้ไหมไม่ต้องฝึกนะระดับนี้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะยูไป เราต้องสตาร์ทไว้ก่อนว่ารถมันน้ำมัน อี แปดห้า เนาะ โอ้ตึ๊บเดียวติดอะ กองประวานแน่นปะนี่ ไม่ค่อยแน่นวะ แนะนำให้เช็ครถก่อนใช้รถทุกครั้งนะครับ ไปแล้ว โอเค โอ้ยดักอายตัวน่ะ <laughs> โอ้ยสากีสองที่ว่ะ เย้ ตัวเล็กกันแล้วอ่ะ <laughs> มาดูกันว่าห้ารอบมาจริงๆจะขี่ได้ไหม คือรถอ่ะมันเป็นรถรอบไปทุกคนไม่ใช่รถธรรมดาเนาะ อันนี้มันรอบตลอดอันนั้นมันรถรอบรอบไม่มาก็ไม่วิ่งนะ ราคามันก็สูงอยู่นะรถอันเนี้ยเออ ถ้าปั้นดีๆก็หมดเป็นแสนอะบอกเลย <laughs> อันนี้ผมซื้อมา สามบวกเออสามหมื่นบวก โอ้ไม่ได้ขี่นานอะ ติดมือไหม ทำไมเสียงอย่างงี้วะ เสียงกอง โอ้ ฝนตกว่ะ โอ้ย ฝนตก ล้อลอยล้อลอย อะไร หมอบไปเลย หมอบไป รีบขี่แล้ว ขี่ไปเลยเร็วๆดับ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  <laughs> โอ้ ยางอ่อนปะนี่ เครื่องยังไม่ร้อนเลยวะ ร้านช่างเน ปล่อยเลยปล่อยเกียร์เอ้ยปล่อยคลัตช์ บิด โอ้รถดับอีกแล้ว เปลี่ยนมุมมองไหม ไม่ขี่คันนี้หรอ อ๋อ ไม่ไม่รู้ว่าเปิดยังไงนะเซอร์วิสตอนเนี้ยอืมเปิดมั่วๆไป โอ้รถคาเกียร์ เกือบยกเกือบแลนแล้วเมื่อกี้นี่ โอเค โอเคน่าจะเปิดวันนี้นะ ปะไม่ได้ขี่จ้อย เค อาร์ เดี๋ยวแซดให้ดูสักนิดหน่อย โอ้โคตรตึงบอกเลยล่อมาโคตรตึง โอ้ย ช่างโยบอกว่าเออให้รันอินประมาณ ประมาณเท่าไหร่วะประมาณอาทิตย์กว่าๆอย่าเพิ่งแซดเออรถพวกนี้มันอันตรายไปมันเครื่องร้อนแล้วนี่ ไอร้อนออกแล้ว ตอนนี้ผมกำลังสั่งไอหม้อน้ำเนาะ เออน้ำหล่อเย็น เดี๋ยวขี่ธรรมดาก่อนทุกคนเดี๋ยวมันลูกติดเดี๋ยวไปทำหมดอีก ก็ไปแก้มาหมดประมาณ สี่ห้าพันนี่แหละ อันนี้ก็ออกนะ เพราะว่ามันยังไงอ่ะ ผมกำลังสั่งแผ่นปิดแล้วก็จะเอาหน้าไม้ให้ดูแล้วกันเป็นรอบแล้วกันเนาะ ไม้คงไม่ดูหรอกเราก็จะดูเจียวเนาะ ค่อยๆไล่ไปทุกคน เดี๋ยวให้แฟนนำหน้าดีกว่าไปไป ขี่ธรรมดาเอาเดี๋ยวลูกติด เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเกียร์ไหมเนี่ยเข้าในเมืองนะเนี่ย คนไม่อยู่วะ หรือเปล่าแต่เห็นรองเท้าอยู่นะพี่เขาน่าจะ ทำเพอร์ลาอยู่ อันนี้ก็ร้านคอมมันม่วงนะครับ เฮ้ยไม่ได้ดูป้อมตำรวจหรอว่ามีตำรวจไหม อ๋อเดี๋ยววับไปตอนที่แบบขี่กลับลิกก่อนเนาะ ป้าไม่ได้พูดด้วยพูดกับกล้อง อืมปกติก็พูดคนเดียว มองเห็นเหรอ เหรอ เป็นไงสภาพไม่ได้ใส่ตรงนี้นะ อันนี้ก็ไม่ได้เติมน้ำมัน อ่าเอาไปซ่อม รถกังมากรถไม่ได้เก็บอ่ะปกติต้องทำสีแล้วก็อืมไฟก็ไม่ออก ผิดกฎหมายนั่นนี่ต้องยึดแล้วคันเนี้ย คันนี้บอกเลยว่ามี อุปกรณ์เล่มเขียวอะไรครบนะครับใครแบบ ซื้อรถก็แนะนำให้มีเล่มเขียวนะ อ๋อเดี๋ยวมาเอา โอ้ตัวแรงตัวนี้ทำวิบากวะนี่ โอเคมาดูบักทองเผือกแล้วกัน ว่าจะยีให้ทุกคนดูอะยกนิดหน่อยอะนะไม่หงายแล้วนะเพราะผมก็ไม่ได้กระชากแรงเหมือนแต่ก่อน อันนี้มันหงายแต่ก่อนนะคือผมอยากให้มันไหลแล้วก็ดูมุมสวยๆนะแต่ตัวเองยกไม่เป็นก็อย่าไปฝืนนะทุกคนมันอันตรายพวกยกล้ออะ ของนี้มันต้องฝึกวนนะ โชคหลังก็แตก ล่าสุดก็เพิ่งใส่อาร์มนะ อาร์มใหม่ ล้อไม่ตรง ทำไมถึงล้อไม่ตรงเราก็ ก็ดูประมาณนี้จริงๆมันต้องขยับมาด้านนี้อีกต้องตึงหางปลาตรงนี้ โซ่ก็ยานด้วยเห็นไหมคือผมก็ชากครั้งนั้นแหละว่ามันเป็นอาร์มใหม่เราต้องแบบดูด้วยว่ามันแน่นหนาไหม แล้วก็มีการช้ำด้วยทำให้มันไหลไม่ค่อยแน่น ประมาณเท่าไหร่
สิบนาที
โอเคจังมาเอาปะ ไปเซตต่อได้ก่อน กลับบ้าน กลับบ้านเลย จะมาเอาเบลไอ
ฮะ
จะมาเอารถอยู่กลับบ้านยังมาอีกรอบ
ไม่หมายถึงพ่อแม่จะไปไหน
กลับบ้าน เออ เฮ้ยปิดกระเป๋าแล้ววะ โอ้ กระเป๋าไม่ได้ปิด ไปก่อนเลย ฝนจะตกอีกแล้ว สุดท้ายเราก็ได้มาขี่ เค อาร์ <laughs> ถามว่าจะขี่ไหมจะขี่นะเซียนมากเลย แต่ว่ามันอยู่ช่วงรันอินไงไม่ได้แซดอยากให้แฟนขี่มาดีกว่า โอ้จอดอีกแล้ว สังเกตว่าควันจะออกนะ คืออันนี้คือดีนะควันออกอ่ะมันเป็นสองทีเนาะ โอ้ไม่รอเลยว่ะ รถมันต่ำด้วยนะทุกคน <laughs> อย่างแอกอะ ขี่ไปโรงเรียนก็เท่บอกเลย แต่เสียดายช่วงเรียนผมไม่มีงบไง ตอนนี้มีงบอยากได้อะไรก็ซื้อนะครับ ถึงจะไม่มีประโยชน์แต่ก็ซื้อใจรักอะเออ มันอยู่ที่ความชอบเนาะ เบรกหลังไม่มีอันตราย ขี่ในเมืองก็แนะนำให้ขี่เบาๆนะครับอันนี้ก็ ป้อมตำรวจ รอบมาแล้ว เหมือนไม่ค่อยวิ่งนะ ลูกจะติดหรือเปล่า X-Max ว่ะ <laughs> ปัดไหล X-Max หรือเปล่า <laughs> โอ้ ทำขี่เล่นได้ก็พอใจแล้วเนี่ย อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องแบบไปทุ่มงบเยอะนะทุกคน อย่างเช่นรถเนี่ยถ้ามีงบถามว่าผมทำลูกโตได้ไหมก็ได้แต่ว่าไม่ทำ โอ้กลัวลูกติดว่ะ โอ้ โอ้ยระเบิดท่อด้วยโอ้ เอาดิ ไม่อยากให้ขี่เร็วดอกมันอันตรายทุกคนล้อก็เบี้ยวแล้วนะ โอ้แย่จัด ถ้าความร้อนไม่ แบบถ้ารถมันร้อนอ่ะลูกมันจะติดไว้พวกเนี้ย คือล่าสุดผมก็เพิ่งสั่งน้ำมันเอ้ยน้ำหล่อเย็นเนาะ ตอนนี้ใส่น้ำเปล่าอยู่ รถรันอินด้วยเอออาจจะติดตอนไหนก็ไม่รู้ อืม โอ้มันตามตูดอยู่ได้ เอาแล้วนะ โอ้ยกล้อ อ๋อไม่เดิน อะไรจ้า โอ้เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย ติดหรือเปล่าแฟนก็ไม่รู้เออรถดับ ไม่มองหลังด้วย เมื่อกี้สี่เกียร์ สงสัยต้องได้แบบจัดเสื้อแบบอะไรแปดพันแล้ว เมื่อแฟนจะเห็นหรือเปล่าวะ ไม่เห็นก็น่าจะกลับมาอยู่นะ โอ้ติดว่ะทุกคนดูนี่ ไม่น่าเลย ลูกติด หรือเปล่า ได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวลองสตาร์ทดิถ้ามันติดอันนี้จะลงไม่ได้เลยนะ แต่ก็ได้อยู่นะโอ้ยไม่ติด ได้อยู่ โอ้ยได้อยู่ เช็คควันกัน โอ้ยเครื่องร้อนจีเลย อืมไม่ควันเลยวะ มันลูกติดหรือเปล่า ไปกลับบ้าน ขี่แค่เคาะเบาๆรถมันร้อน เลี้ยมันพักก่อนวะ โอ้ เฮ้ยตำรวจตำรวจ รถร้อนรถร้อนเอาไปจอดดีกว่า เดี๋ยวติด โอ้เกือบเสียเงินอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ยแซดครั้งเดียวโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด